I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้านะครับ ผมก็พอดีพ่อค้าเนี่ยได้สินค้าใหม่มา 2 ตัวนะครับผมตัวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าแสงโหดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างน่ารักนะครับผมตัวนี้เป็น Bi-LED นะครับเป็น Aes F1 นะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยอุบไว้ก่อนดีกว่า อีกตัวหนึ่งจะค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าอีกตัวนึงเนี่ยเป็น AES เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นงานค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นงาน ยังไงงานรีบงานด่วนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยอาจจะไม่สวยนะครับตัวใหม่นะ แต่ว่าตัวสินค้านะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าแสงโหดเอาเรื่องอยู่นะครับ ผมไม่ใช่ตัวเริ่มต้นของที่ร้านแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะครับเป็น AES นะครับผม F1 นะครับผม Bi-LED นะครับตัวนี้ก็เป็น 5,500K นะครับทำไมพ่อค้าถึงเลือกลง Bi-LED ที่ 5,500K พ่อค้าคิดว่ามันตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับผมที่พ่อค้าเลือกมาขายนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราสั่งเนี่ยสินค้าเนี่ยเขาผลิตอยู่มันจะมีตั้งแต่ 4,300K นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีตั้งแต่ 3,300 เลยแต่ 3,300 เนี่ยพ่อค้าไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมาะกับ ตัดหมอกกันแบบจ๋าๆเลยมากกว่าเพราะแสงมันเหลืองมากนะครับผมแล้วก็มันไม่ตอบโจทย์นะครับถามว่ามีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการแสงเหลืองๆไหมก็มีนะครับแต่จริงๆพ่อค้าว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอาจจะขึ้นมาที่ 4,300K แสงก็จะค่อนข้างอมเหลืองมากไปพ่อค้าว่านะส่วนตัว 5,500K เนี่ยโทนแสงจะเป็น warm white นะครับเป็นโทนขาวอุ่นๆนะครับโทนใกล้เคียงกับแสงอาทิตย์นะครับเป็นโทนที่พ่อค้าว่ามัน work สุดนะครับสู้ฝนสู้ถนนดำไหมก็สู้นะครับแล้วก็เวลาบุกป่าฝ่าดงแสงเป็นยังไงก็ดีนะครับวิ่งตามเมืองตามอะไรก็โอเคหมดเลยนะครับแสงถือว่า แจ่มเลยนะครับไม่ได้ขาวจนเกินไปเหมือนกับพวก 6,000 หรือ 6,500K นะครับพวกนั้นเนี่ยพ่อค้าไม่คิดจะลงอยู่แล้วนะครับ 6,500K นี่คือสุดเปี้ยยันเกของที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับถ้าเกินจาก 6,500K 6,500K ขึ้นไปเนี่ยคือผิดกฎหมายนะกฎหมายให้สูงสุดที่ 6,500K นะครับสำหรับตัวไฟหน้านะครับ ทีนี้ เจ้าตัวนี้นะครับผมมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่เลยนะครับพ่อค้ายังไม่ได้แกะกล่องนะครับ แต่ถามว่า ไม่แกะกล่องแล้วทำไมพ่อค้าถึงรู้ว่าแสงมันดีจริงๆพ่อค้าได้มา test ตัวหนึ่งแล้วนะครับผมพ่อค้าถึงตัดสินใจสั่งนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัว งานกันนะครับพ่อค้าจะ เดี๋ยวพ่อค้าหาคัตเตอร์แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เอาไปทิ่มไปไหนหมด ใช้ของอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลยนะครับแกะได้เลย ถือว่าเป็นการแกะกล่องครั้งแรกเพราะว่าตัวที่เขาส่งให้พ่อค้า test เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ลูกเดียวนะครับห่อ bubble มาใส่มาในกล่องเล็กๆแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีกล่องสินค้าให้พ่อค้าดูนะ ตัวสินค้าตัวกล่องสินค้าเนี่ยพ่อค้าเพิ่งจะเห็นกล่องแรกก็คือตัวนี้นะครับที่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับแกะลังมาโอเคนะครับถือว่ากล่อง ทำออกมาได้สวยนะครับผม สวยในที่นี้พ่อค้าว่ามันจะออกแนววัยรุ่นหน่อยนะครับมันจะออกแนววัยรุ่นหน่อยเพราะว่า กล่องเหมือนกับแบบทำมาเอาใจวัยรุ่นเลยนะครับแหมมีลวดลายมาแบบสวยงามเป็น AES นะครับผมเป็น Interbrand เหมือนกันนะครับ ลองดู นะครับ นี่ตัวกล่องนะครับจะเป็นตัวคลุมแบบนี้นะครับแกะออกมาด้านในเป็นกล่องสีขาวแม่เหมือนมือถือเลยนะครับ คงไม่มือถือนะประมาณนี้คงต้องแท็บเล็ตนะครับกล่องจะเป็นการเปิดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นสวมลงไปนะครับเพราะค้าเพิ่งเห็นกล่องนะบอกเลยนะกล่องนี้เป็นกล่องแรกเลย เปิดออกมาก็ตามสไตล์ AES นะครับผมจะมีตัวแผ่นโฟมสีดำเนี่ย บังคับชิ้นงานไว้เพื่อไม่ให้มันกระแทกนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่พ่อค้าชอบอย่างหนึ่งคือมันเป็น 3.2 นิ้วที่ ค่อนข้างที่จะมีขนาดตัวที่สั้นนะครับสำหรับโคมตื้นๆนะครับสบายเลย นี่ นะครับ เป็น 3.2 นิ้วที่สั้นจริงๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาที่เรานำไปติดตั้งกับรถที่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถถอดตัวตูดด้านหลังทิ้งได้เหมือนกันนะครับถอดทิ้งเพื่ออะไรเพื่อให้มันสั้นนะครับไม่ต้องมีตัวที่ยาวออกไปเกะกะ นะครับแต่ถ้าเราไปติดตั้งรถที่เป็นจานฉาย reflect นะครับเราก็ต้องใส่ไว้แบบนี้นะครับ งานดีนะครับงานสวยนะเพราะเขาว่านะครับตัวโครงตรงนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลสีเทาอ่อนๆนะครับ สวยงาม เลนส์นะครับเป็นเลนส์ blue มี AES เลนส์ blue มาให้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับ Bi-LED นะครับระบบระบายความร้อนเป็น heat sink บวกพัดลมเหมือนเดิมนะครับผม ตัวเนี้ยพ่อค้าคิดว่ามันจะมาแทนตัว A8 นะครับ Bi-LED A8 ของพ่อค้าเพราะ A8 เนี่ย ของขาดมานานแล้วถ้าใครเข้าไปเห็นในเว็บไซต์พ่อค้าเนี่ยมันจะขึ้นว่าสินค้าหมดอยู่นะครับเพราะว่า มันไม่มีของมานานมากๆแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับยังเป็น driver แบบ outdoor ยังเป็น driver ที่ ต้องติดตั้งภายนอกอยู่นะครับแล้วก็ตัว driver เนี่ย น้องๆ Ballard เลยแต่ว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแต่ก็ขนาดจะใกล้เคียง Ballard นะครับ ใกล้เคียง Ballard Slim นะครับแต่ว่า Slim เนี่ยจะหนากว่านะครับแล้วก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันก็ใหญ่กว่าตัว A8 A9 นะครับ งานชิ้นงานก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเก็บงานมาละเอียดเลยดีกว่าตัว standard ที่ส่งมาให้พ่อค้ารีวิวนะครับตัวส่งมาให้พ่อค้ารีวิวจริงๆเนี่ยพ่อค้าจะรีวิวตัวนั้นเลยก็ได้นะแต่ว่า มันไม่มีเวลานะครับช่วงนั้นแล้วก็เขาก็เรียกสินค้ากลับค่อนข้างเร็วนะครับพ่อค้าก็เลยต้องส่งกลับคืนก่อนแล้วก็ต้องสั่งนะครับเพื่อเอาตัวที่เราสั่งมาเนี่ยแหละมารีวิวเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับชุดนี้หลังจากรีวิวเสร็จจะขายเป็นมือสองนะครับผม ขายเป็นมือสองนะครับรีวิว1ตัวแต่ขายมือสองไปเป็นคู่นะครับผมแล้วก็จัดชุดอุปกรณ์ที่เหลือต่างๆให้ครบเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะเอาแค่ตัวโปรเจคเตอร์นี่ก็ได้นะครับผมรอดูท้ายคลิปนะครับว่าราคามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับราคามือ1และมือ2เลยนะครับ สังเกตดูนะครับขนาดตัวเนี่ยมันสั้นมากๆเลยเพราะค้าไม่ได้หยิบตัวอื่นมาเทียบนะครับผม ลืมนะครับหยิบตัวอื่นมาเทียบซะหน่อยก็จะได้รู้เลยถ้าเป็นตัวเฮกซ่าเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะเพราะเขาว่ามันยาวกว่านี้เยอะเลยนะ รูพวกนี้นี่เจาะมาถี่ยิบมากเลยนะครับสำหรับเวลาเราไปใส่กับตัว รถที่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเลือกใส่ได้เลยนะครับว่าจะยึดรูไหนมันจะตรงกับรูไหนของตัวโปรเจคเตอร์ rainbow 3.2 นิ้วนะครับ โอเคตัวงานประมาณนี้นะครับหยิบออกมาวางให้ดูก่อน นะครับในชุดก็มีอุปกรณ์ยึดติดตั้งอะไรแบบนี้ไปให้ครบเลยนะครับผม ตัวน็อตติดตั้งแล้วก็ตัวนี้นะครับผมข้อดีของเขาเลยเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับพวก B10 B11 เนี่ยตูดมันจะใหญ่นะครับตัวเกลียวมันจะใหญ่จะใส่ได้เฉพาะรถที่เป็นขั้ว H4 เท่านั้นนะครับถ้าเป็นขั้วอื่นเนี่ยเราจะต้องเจาะต้องคว้านรูหลอดไฟเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดเกลียวเล็กนะครับใส่ได้ทุกขั้วเลยนะครับตั้งแต่หลอดไฟขั้ว H1 ขึ้นมานะครับ H1 H3 HB3 HB4 H7 H11 H4 นะครับ HIR2 นะครับแต่ HIR2 คง มันเป็นโปรเจคเตอร์นะครับถ้าเป็น HIR2 โอเค พ่อค้าหยิบของลงก่อน เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัว จุดเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ของ AES ทำมาค่อนข้างดีนะครับ นี่ มาดูนะครับตัวปลั๊ก connector ตัวนี้นะครับผมจะเป็นปลั๊กชนิดที่ว่ากันน้ำแบบ 100% เลยนะครับนี่ นะครับเป็น pin เล็กนะครับ เป็น pin เล็ก4 pin นะครับเวลาที่เราเสียบเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างดูนิดนึงนะครับอย่าเสียบให้มันผิด pin นะครับ ปึ๊บนี่มันจะมี เขี้ยวล็อกของมันบอกอยู่นะครับ ปึ๊บโอเค พอเราดันเข้าไปสุดนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับเพื่อขันยึดให้มัน แน่นสนิทนะครับผมกับลูกยางด้านในเพื่อกันน้ำนะครับน้ำจะไม่เข้าไปในนี้แน่นอนนะครับ ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ตัว driver เนี่ยใหญ่ไปนิดนึงนะครับอันนี้คือข้อติของพ่อค้านะส่วนลูกค้าบางคนจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็ลองดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเป็นยังไง สเปคตัวนี้นะครับอยู่ที่40 วัตต์นะครับผม40 วัตต์ชิปคลีนะครับเป็นคลีธรรมดานะครับผมไม่ใช่คริสตัลแล้วก็ไม่ใช่ laser chip นะครับผม เป็นชิปคลีธรรมดา นะครับระบบ solenoid Cutoff นะครับตัวนี้พ่อค้าไม่ได้ดูตอนตัวงานเลยเป็น solenoid Cutoff แบบใหม่ นะครับผม เป็น solenoid Cutoff แบบใหม่นะเป็นแบบผลักเข้าในด้านในหาตัวนะครับจะต่างจากตัวเก่าๆนะ เป็น solenoid แบบใหม่ละไอ้ส่วน solenoid รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าเนี่ยพ่อค้าไม่คิดว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับตัวนั้น เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็น Bi-LED นะครับเราก็จะเทียบกับ Bi-LED นะครับเราจะไม่เอาไปเทียบกับโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Isuzu D-Max Highlander ตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับตัวนั้นเนี่ย มันกินกันไม่ลงอยู่แล้วนะครับผมยังไงมันสู้ LED ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็น Bi-LED เหมือนเดิมนะครับพ่อค้าก็ต้องเปิดตัวเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่เคยดูคลิปพ่อค้ามาแล้วก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้อธิบายก่อนตัวนี้คือโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo ตัว 2020 นะครับผม ตัวนั้นเนี่ยไฟหน้าสว่างกว่า New Fortuner นะครับสว่างกว่า New Fortuner ตัวปัจจุบันโฉมปัจจุบันตัวล่าสุดตัวคุกกี้นะครับสว่างกว่านะครับผมติดมากับรถ Revo นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น Fortuner ที่จะออกเร็วๆเนี้ยนะครับน่าจะอาจจะสว่างกว่านี้อีกก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ไฟหน้าติดรถมาจากโรงงานณปัจจุบันตัวนี้สว่างที่สุดแล้วนะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็น Bi-LED เหมือนกันมีระบบ bi-beam ทำสูงต่ำในตัวนะครับใช้ชิป LED ฉายไม่สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้เหมือนกันทั้งคู่ นะครับผม เนี่ยทีนี้ช่วงนี้นะครับมันจะมีกระแสค่อนข้างเยอะนะครับที่ลูกค้าหลายคนบอกว่า จะเอาโปรเจคเตอร์ของ Fortuner เนี่ยมาให้พ่อค้าแปลงใส่ถามพ่อค้าแปลงได้ไหมนะครับพ่อค้าแปลงได้นะครับแต่ว่าพ่อค้าจะไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับเพราะว่างานแปลงมันนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ ตูดเบ้อเร่อเลยนะครับมันจะค่อนข้างแปลงเยอะเจาะโคมเสียโคมไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับมันเล็กกว่าเยอะเลยนะครับทางด้านโปรเจคเตอร์ที่เป็น OEM สำหรับไปติดตั้งกับรถทุกรุ่นเนี่ยกับรถกับโปรเจคเตอร์ที่มันตรงรุ่นรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งมาเนี่ยการที่เราเอาไปแปลงเนี่ยบอกเลยมันแปลงไม่จบนะครับผม งานแปลงนะครับออกมาไม่สวยแน่นอนนะครับแล้วก็วงแหวนก็ไอ้ต้องแปลงใส่อีกนะครับมันก็ น่าเกลียดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 2.5 นิ้วตัวนี้เป็นเลนส์ 3.2 นิ้วนะครับผมขนาดเลนส์จะต่างกัน นะครับขนาดเลนส์จะต่างกันนะครับแล้วก็เรื่องวัตต์นะครับผมเท่าที่พ่อค้าหาข้อมูลมานะครับตัว Revo เนี่ยจะกินไฟค่อนข้างน้อยนะครับผม ตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 25 วัตต์นะครับเท่าที่ข้อมูลที่พ่อค้าได้มานะส่วนตัวนี้40 วัตต์นะครับวัตต์มันสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้น วัตต์ตัวนี้ได้เปรียบเลนส์ตัวนี้ได้เปรียบนะครับขนาดใหญ่กว่านะครับแล้วก็อัตราการกินไฟตัวนี้ก็จะมากกว่านะครับแต่ถามว่ามากกว่ามันมากเกินไปไหมถ้าเป็นหลอดไฟติดรถยนต์ฮาโลเจนเนี่ยอยู่ที่55 วัตต์แล้วสำหรับไฟต่ำนะครับไฟสูง60 วัตต์แต่ตัวเนี้ยนะครับไฟต่ำนะครับอยู่ที่40 วัตต์นะครับผมไฟสูงเนี่ยอยู่ที่42 วัตต์นะครับอีก2 วัตต์คือไฟที่เอามายก solenoid เท่านั้นเองนะครับส่วนตัวนี้นะครับผม ไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนแน่นอนนะครับคร่าวๆว่าเป็น25 วัตต์นะครับไฟสูงเนี่ยคงจะใช้ประมาณ2 วัตต์ยกเหมือนกันเพราะเป็นระบบ solenoid เหมือนกัน นะครับตัวนี้ระบายความร้อนด้วย heat sink ล้วนๆนะครับไม่มีพัดลม นะครับตัวนี้จะไม่มีความพัดลมนะครับจะเป็น heat sink ระบายความร้อน driver แบบ built-in นะครับสังเกตดูจะไม่มี driver แยกออกมานะครับสายไฟเนี่ยจะมี4เส้นอันนี้พ่อค้าพันรวมไว้อันนี้คือขั้วลบนะครับแล้วก็ไฟต่ำไฟสูงแค่นั้นเองนะครับ เรื่องวัตต์อย่างที่พ่อค้าบอกนะครับตัว AES นะครับผม F1 ได้เปรียบนะครับส่วนตัว ขนาดเลนส์นะครับก็ AES F1 ได้เปรียบอยู่ดีนะครับมันก็เหมือนจะโกงรีโวไปสักหน่อยนะแต่เดี๋ยวเราลองมาดูแสงกันนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะขอเวลาต่อสายสักครู่แล้วก็จะให้ดูแสงระยะใกล้กันก่อนนะครับเพื่อเป็น ดูพวก Cutoff อะไรพวกนี้นะครับว่ามันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับส่วนแสงลงถนนเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูบนถนนอีกทีเดี๋ยวตอนนี้พ่อค้าต่อสายก่อนแป๊บหนึ่งครับผมโอเคครับผมพ่อค้าก็ต่อสายทั้ง2ตัวเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพ่อค้าจะเปิดตัวToyota Hilux Revo นะครับโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานเนี่ยของ Toyota Hilux Revo ให้ดูก่อนนะครับพ่อค้าขอขยับกล้องนิดนึง ลองดูนะครับว่าแสงจะเป็นประมาณไหนนี่นะครับอันนี้คือแสงของโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo นะครับ All New นะครับตัวล่าสุดเลยตัวโฉม 2020 ถึงโฉมปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับแสงค่อนข้างดีค่อนข้างเข้มนะครับอุณหภูมิแสงนะครับอยู่ที่ 5,500K เหมือนกัน นะครับ Cutoff ค่อนข้างดีเป็นแบบ RHD ขึ้นซ้ายลงขวานะครับผมแต่สังเกตดูนะครับ ละอองแสงนะครับ ละอองแสงจะค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ลองมาดูไฟสูงนะครับนี่ สามารถทำสูงต่ำได้ในตัวเหมือนกันนะครับ ทีนี้พ่อค้าจะปิดตัว Revo นะครับทีนี้ลองมาดูเจ้าตัว AES F1 นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ถามว่ามันมีละอองแสงไหมเท่าที่เราเห็นอยู่นะครับละอองแสงนะครับมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าละอองแสงตัวนี้พ่อค้าบอกเลยว่าถ้ามันใส่ฝาครอบมันหายไปนะครับผม มันหายไป มันจะเป็นละอองแสงที่พุ่งเฉพาะช่วงนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลองดูที่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับเพราะช่วงนี้มันเปิดโล่งนะครับ นี่ พ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้าขอไปหยิบฝาครอบก่อนดีกว่าแป๊บนึงครับผมโอเคพ่อค้าก็ไปหยิบตัวฝาครอบมาแล้วอันนี้ตัวที่พ่อค้าหยิบมาเนี่ยเป็นฝาครอบชนิดที่ไม่มีวงแหวนนะครับเรามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าในชุดของเขาเนี่ยจะมีวงแหวนนะครับหรือว่าถ้าคุณจะไม่เอาวงแหวนนะครับราคาก็จะถูกลงอีกการใส่ฝาครอบใส่ง่ายๆนะครับผมให้เราดูเขี้ยวล็อกตัวนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับจะมี2ตัวนะครับด้านล่างจะเป็นตัวเดียวนะครับด้านข้างก็มี2ตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้เราดูหูล็อกให้มาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับคือด้านบน2ตัวนะครับ เราจะใส่ฝาครอบลักษณะไหนนะครับเราก็ดูตาม เขี้ยวมันนะครับว่าเราจะใส่ตรงไหนแล้วมันจะสวยนะครับประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้พ่อค้าจะไม่ได้สนเรื่องสวยงามนะพ่อค้าใส่แค่กันแสงนะครับ กันแสงที่มันเล็ดลอดออกตามร่องตามรูของตัวโปรเจคเตอร์นะครับ พ่อค้าจะใส่เข้าไปก่อน ใส่ง่ายนะครับผมแต่ว่าพ่อค้าต้องใส่ ตัวถุงมือตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดรอยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองมันก็จะเข้าล็อกแล้วนะครับมันจะครอบอย่างนี้ของมันนะครับอยู่ในเขี้ยวล็อกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูแสงอีกที ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่เชิงว่าจะหายสักทีเอาพอครับปรับกล้องไม่ตรงเลยทีนี้ ปึ๊บ มันก็ไม่เชิงว่าจะหายสักทีเดียวนะครับแต่ว่าละอองแสงโดยรอบนะครับที่เล็ดลอดออกมาตามรูเนี่ยมันหายหมดแล้วนะครับจะเหลือแค่ละอองแสงที่มันมีจริงๆตรงนี้เลยนะครับด้วยความที่ว่า โปรเจคเตอร์แสงแรงวัตต์สูงนะครับมันก็จะประมาณนั้น ก็เอากันไปตามความจริงนะครับถือว่ามีละอองแสงบ้างนะครับผมแต่ว่าจะพุ่งเป็นจุดจุดเดียวบริเวณหน้ารถนะครับไม่ได้กว้างเหมือนกับตัว รีโวนะครับเห็นไหมครับรีโวเนี่ยละอองแสงเนี่ยกว้างไปทั่วเลยนะครับเห็นไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันตัว AES นะครับจะพุ่งอยู่แค่ประมาณช่วงนี้ นะครับก็แล้วแต่นะครับลองดูนะครับว่าเราจะชอบตัวไหนแบบไหนนะครับตัวที่มัน ตัด Cutoff แบบคมๆไม่มีละอองแสงเลยก็มีนะครับอย่างเช่นพวกเฮกซ่านะครับผมที่พ่อค้าเคยรีวิวไปลองดู นะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าพ่อค้ามองด้วยตานะ ก็มีเหมือนกันนะครับมีละอองแสงเหมือนกัน พ่อค้าพูดกันตรงๆเลยนะครับมีก็คือมีนะครับผมเราจะไม่มาบอกว่าไม่มีไม่มีนะครับ มองด้วยตามีก็คือมีนะครับอย่างเคยมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่พ่อค้าถ่ายตัว น่าจะเป็นเฮกซ่านะครับผมมันไม่มีละอองแสงนะครับในตาพ่อค้าแต่ว่าในกล้องเนี่ยกลับมีนะครับแล้วก็ มาหาสาเหตุได้ว่ากล้องมันขึ้นเบลอเป็นฝ้านะครับเพราะว่าโทรศัพท์พ่อค้าเนี่ย overheat นะครับร้อนเกินแล้วพ่อค้าไปแช่ตู้เย็นนะครับแล้วก็พอออกมาถ่ายคลิปนะครับกล้องมันเลยเป็นฝ้ามันก็เลยทำให้เราเห็นแสงนี่เป็นละอองนะครับแต่อันเนี้ยไม่ใช่นะครับด้วยตามองด้วยตาก็มีนะครับละอองแสงพูดกันตรงๆนะครับพ่อค้าจะไม่มาหมกเม็ดนะ ถ้าเป็น บางร้านเขาก็อาจจะบอกได้นะครับว่ามองด้วยตาไม่มีละอองแสงนะครับมีแค่ในกล้องอันนี้ไม่ใช่มีนะครับมี จริงๆนะครับของ Revo มีนะครับผม ของ AES F1 ก็มีนะครับแต่ละอองแสงของ F1 จะพุ่งไปด้านหน้าแค่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับระยะที่เราให้ดูแสงเนี่ยประมาณ1เมตรเท่านั้นเองนะครับถ้าไกลออกไปกว่านี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันบนถนนนะครับตัวนี้เราดูแค่ระยะใกล้ก่อน นะครับ ดูอีกทีนะครับผมตัวนี้รีโวนะครับผมไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำนะครับ Aes F1 นะครับผม ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำทำได้เหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะเอ๊ะทำไมไฟสูงมันกระดกนิดเดียวนะครับถ้าเพิ่งดูคลิปพ่อค้าครั้งแรกเนี่ยอาจจะคิดว่าไฟสูงมันกระดกนิดเดียวนะครับใครที่ดูมาหลายคลิปเนี่ยจะรู้อยู่นะครับว่าระยะใกล้มันจะเห็นเหมือนกับว่ามันนิดเดียว นะครับแต่ว่าถ้าออกไปเปิดแสงจริงๆบนถนนจะเห็นเลยว่าละอองไฟสูงเนี่ยยกได้สูงมากๆนะครับพ่อค้าจะเปิดตัว AES ทิ้งไว้นะครับแล้วเปิด Revo ทับขึ้นมานะครับ สังเกตความต่างของแสงนะครับว่าเพิ่มขึ้นประมาณไหน ทีนี้ปิดนะครับ เปิดตัว Revo ทิ้งไว้นะครับแล้วทีนี้จะเปิดตัว AES F1 ทับ นะครับลองดูความต่างของแสงนะครับต่างประมาณไหน นะครับท้องแสงเนี่ย ตัว F1 เนี่ยลึกกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าขนาดเลนส์เนี่ย 3.2 นิ้วนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราออกไปดูแสงจริงๆบนถนนกันเลยครับโอเคครับผมเราก็ออกมาอยู่กันที่หน้าบ้านนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ระยะไกลมากๆนะครับสุดกำแพงตรงนั้นนะครับไฟทางสว่างอยู่นะครับส่องกำแพงเห็นกำแพงขาวชัดเจนนะครับระยะ3เสาไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เป็นเวลา 1:11 น.นะครับระยะเสาไฟฟ้าต้นที่1นะครับแล้วก็ต้นที่2ไฟไม่ติดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้นที่3คือต้นที่เรายืนถ่ายคลิปกันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครไม่เชื่อว่าเสาไฟฟ้าตรงนี้3ต้นนะครับให้ย้อนไปดูในบางคลิปที่ไฟทางมันติดนะครับเพราะว่าไอ้ไฟทางต้นกลางเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับนานๆจะติดสักทีหนึ่งนะแต่ถ้าใครที่ดูคลิปพ่อค้ามานานๆแล้วเนี่ยจะรู้อยู่นะครับว่ามันระยะ3เสาไฟฟ้าจริงๆและใครที่เคยมาร้านพ่อค้าก็จะรู้ว่าระยะตรงนี้คือไกลมากๆนะครับผมเรามาดูพ่อค้าจะเปิดให้ดูตัว โปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับของ Revo 2020 ก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นไฟหน้า เดิมๆโรงงานที่สว่างที่สุดแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ นี่ครับผม สว่างไหมครับ แน่นอนครับผมมันสว่างมันทำแสงได้ดีนะครับดูระยะที่กำแพงให้ดีนะครับ ถึงแม้ไฟทางจะสว่างอยู่นะครับเราก็ยังเห็นไฟของ Revo ชัดเจน นะครับนี่เป็นไฟต่ำ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ เป็นไงครับ เห็นกำแพงชัดเจนเลยนะครับแม้ไฟทางจะสว่างอยู่แต่ไฟของ Revo เนี่ยก็ทำได้ดีกลบได้มิดเลยนะครับระยะแสงลงพื้นนะครับนี่นะครับจากจุดที่ตั้งโปรเจคเตอร์นะครับ ไม่ไกลนะครับลงพื้นได้ดีแม้เราเห็นว่าท้องแสงมันจะค่อนข้างตื้นทีนี้ลองมาดูตัว AES F1 มั่งครับผม นี่ครับ เป็นไงครับผม ท้องแสงนะครับนี่ใกล้กว่าตัว Revo เข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวลองดู พ่อค้าปิดก่อนนะครับเปิด Revo นะครับนี่ Revo ท้องแสงประมาณนี้ลองเปิด F1 นะครับเห็นไหมครับ ใกล้เข้ามาอีกนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเยอะแยะมากมายนะครับก็ใกล้เข้ามาประมาณหนึ่ง โอเคตอนนี้มีรถวิ่งมา ตัวนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเดี๋ยวพ่อค้าดูก่อนเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นไททันนะครับไททันลองดูนะครับผม ระยะไฟนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แต่ว่าเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมพ่อค้าปิดก่อนนะครับเกรงใจเขาเห็นเขาก็จอดมองๆนะครับผมก็เคยมีนะลูกค้ามาจอดดูแล้วก็บอกโอ้มันสว่างดีเนาะอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็ บางทีคนแถวนี้ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำนะครับว่าทางร้านเนี่ยทำโปรเจคเตอร์นะเป็นร้านโปรเจคเตอร์อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า คนแถวนี้เองยังไปทำที่อื่นเลยนะครับเพราะว่าป้ายเราก็ติดชัดเจนแต่เขาไม่ค่อยได้สังเกตนะครับบางทีก็ เช้าเขาออกไปทำงานนะครับตอนช่วงกลางวันที่มีรถมาทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมาถามทางคนแถวนี้เขาจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ อีกทีนะครับรีโวนะครับ ทีนี้พ่อค้าจะเปิดตัว Aes F1 ทับมาเลยนะครับนี่ปิด เปิด ปิด เปิดดูความต่างของแสงให้ดีนะครับทีนี้พ่อค้าจะเปิดตัว F1 นะครับ Aes F1 ขึ้นมาก่อนบ้างนะครับโอ้มันแทบไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เลยทีนี้เปิด Revo ทับ นะครับความต่างนะครับผม2ดวงมันสว่างขึ้นแน่นอนแต่ความต่างมันจะผิดกันเลยนะครับกับตอนที่เราเปิดของ Revo ไว้ก่อนนะครับอันนี้เปิดของ Revo ไว้ก่อนเปิด F1 ทับเห็นไหมครับ แสงมันต่างกันชัดเจนทีนี้เปิด F1 ปิด Revo นะครับดู F1 ดูที่กำแพงให้ดีนะครับนี่เป็นไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟสูงเมื่อกี้ที่เราเห็นในสตูดิโอเหมือนมันยกนิดเดียวใช่ไหมครับลองดูครับผมสูง ต่ำสูง ต่ำสูง ต่ำเป็นไงครับผม แล้วดู Cutoff นะครับพอเป็นระยะไกลเห็นไหมครับแสงมันตัดชัดเจนนะครับพ่อค้าจะลดลงมาให้ดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แสงมันตัดชัดเจนนะครับไม่ได้มีละอองแสงเลยนะครับละอองแสงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าระยะมันใกล้เกินไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ Cutoff ขึ้นซ้ายลงขวานะครับขึ้น blue effect ชัดเจนนะครับไปตามกำแพงเลาะไปเลยนะครับ แสงดีมากๆนะครับลองดูครับผม แสงเข้มชัดเจนนะครับใครบอกว่ากลัวไม่สู้ฝนไม่สู้ถนนดำนะครับตอนนี้พ่อค้าบอกเลย Bi-LED เทคโนโลยีมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับถ้าเป็น Bi-LED เมื่อก่อนแสงสีขาวๆเนี่ยจะไม่สู้ฝนนะครับผมแต่แสงตอนนี้มันไม่ได้ขาวเท่าไหร่ตอนนี้เป็น 5,500K นะครับ ของ รีโวเองก็เช่นกันนะครับเป็น 5,500K แต่ว่าวัตต์น้อยนะครับ25 วัตต์แสงก็จะค่อนข้างบางหน่อยแบบนี้นะครับ ชัดๆนะครับ Revo F1 นะครับ ปิดนะครับ Revo ปิด Revo นะครับ F1 เป็นไงครับผม โอเคครับผมความต่างกันต่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวข้างนอกก็ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในสตูครับผมโอเคครับผมเป็นไงบ้างก็เห็นกันไปแล้วนะครับกับแสงลงพื้นจริงๆบนถนนนะครับ Cutoff เป็นยังไงไฟสูงต่ำเป็นยังไงนะครับแล้วก็แสงเนี่ยมันเข้มกว่า Revo 2020 ขนาดไหนนะครับก็ชัดๆกันแล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็ จะให้พ่อค้าบอกออกมาว่ามันสว่างกว่ากันขนาดไหนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่ายังไงอย่างน้อยๆเนี่ยลูกค้าเองก็ต้องน่าจะเคยขับผ่านรีโวนะครับหรือว่าเคยขับสวนทางกับรีโวมาบ้างแล้วนะครับหรือว่า ช่วงจังหวะที่รีโวแซงเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็น่าจะพอรู้กันมาบ้างแล้วนะครับว่าไฟหน้าของรีโวเนี่ยมันสว่างขนาดไหนนะครับสั้นๆง่ายๆตรงนี้เลยคือ เป็นไฟหน้าเดิมติดรถมาจากโรงงานที่สว่างที่สุดณปัจจุบันนี้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ BM ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า เบนซ์หรือ BM เองนะครับตัวรุ่นใหม่ๆหลังๆมาเนี่ยพ่อค้าก็เคยขับสวนขับผ่านหรือว่าโดนเขาแซงมาก็บ่อยแล้วนะครับก็ไฟเขาไม่ได้สว่างเท่าไหร่นะครับเทียบกับตัว A9 ของที่พ่อค้าใส่อยู่เนี่ยตัวนั้นยังสว่างกว่าเลยนะครับชุดเริ่มต้นของ Bi-LED เลยนะตัวนั้นยังสว่างกว่าเลยนะครับก็ตัวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สว่างกว่า Revo อยู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าตัว F1 เนี่ยถือว่าแสงค่อนข้างดีนะครับส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบยังไงตรงนี้ก็พ่อค้ารีวิวให้ดูกันชัดๆไปแล้วนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ทีนี้เรื่องที่พ่อค้าอุบไว้ใต้คลิปนะครับเรื่องของราคานะครับผมราคาเจ้าตัว Aes F1 นะครับราคาเปิดตัวณปัจจุบันนะครับเป็นราคาเปิดตัวนะครับที่ทาง AES ให้ราคาโปรโมทมาก่อนนะครับตอนนี้ส่วนจะขายราคาจริงหลังจากที่หมดโปรโมชั่น การโปรโมทสินค้าไปแล้วเป็นราคาไหนอันนี้ยังไม่รู้นะครับ AES ให้ราคาโปรโมทมานะครับครบชุดนะครับผมอยู่ที่ 8,900 บาทครับผม 8,900 บาทนะครับได้ AES Bi-LED F1 นะครับ40 วัตต์นะครับทำแสงได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ เจ้าตัว ฝาครอบวงแหวนอะไรพวกนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับโปรเจคเตอร์รีวิวไปแล้ว1ข้างนะครับมีสาย connector มีอะไรให้ครบเลยนะครับครบชุดนะครับมือ2นะครับตัวที่รีวิวตัวนี้นะครับพ่อค้าให้ไปในราคา 7,900 บาทนะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้แค่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมก็ทักมาถามพ่อค้าได้เลยนะครับหรือใครจะเอาแค่ลูกเดียวไปใส่รถมอเตอร์ไซค์นะครับทักมาได้เลยนะครับลูกที่รีวิวลูกเดียวนะครับเอาฝาครอบด้วยไหมวงแหวนไหมนะครับพวกนั้นจะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่โปรเจคเตอร์ลูกเดียวที่รีวิวเท่านั้นนะครับแต่เรายกชุดขายเป็นมือ2เนี่ยถูกจากเดิม 1,000 บาทนะครับจาก 8,900 เหลือ 7,900 ทันทีนะครับตัวนี้ยังไม่มีคนจองนะครับใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับก่อนที่จะไม่ทันแต่พ่อค้าบอกเลยว่าราคาเจ้าตัวเนี้ย เปิดตัวจบแล้วอะไรแล้วเนี่ยราคาน่าจะสูงกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่า AES เองก็เป็น interbrand อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ถือว่าทำมาค่อนข้าง จริงจังนะครับไม่เหมือนตัว A8 A9 ที่2ตัวนี้กล่องเหมือนกันเลยเห็นไหมครับผมแต่เจ้าตัวนี้นะครับกล่องจะไม่เหมือนเขาด้วยนะครับมีการทำออกมาแบบ เรียกว่าพรีเมียมกว่าทุกตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นงานจริงจังของ AES ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้าสนใจสินค้านะช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับแล้วก็ใต้ description ด้วยนะครับจะมีช่องทางการติดต่อพ่อค้าอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นไปได้พ่อค้าย้ำอีกทีนึงนะครับ add ไลน์คือไวที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทักมาแล้วมันจะเด้งแจ้งเตือนทันทีนะครับจะไม่เหมือนกับ Messenger นะครับ Messenger ทักมาเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่แจ้งเตือนนะครับผมมันไม่ชัวร์เหมือนกับตัว ไลน์นะครับส่ง location ไลน์ก็แม่นกว่านะครับหรือถ้าใครอยากจะโทรคุยจริงๆนะครับโทรมาบางครั้งเนี่ยพ่อค้าอาจจะติดงานอยู่หรือว่าถ่ายคลิปอยู่แบบนี้พ่อค้าอาจจะไม่ได้รับสายอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าโทรมาพ่อค้าว่างพ่อค้ารับแน่นอนนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ได้รับอันนี้ต้องขออภัยนะครับก็ add ไลน์มานะครับทิ้งเบอร์โทรพร้อมหัวเรื่องที่ให้พ่อค้าโทรกลับนะครับพ่อค้าจะโทรกลับทันทีที่ว่างนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับจะดีที่สุดนะครับทิ้งหัวเรื่องไว้นะครับไม่ใช่ทักมาแล้วส่งไว้แต่เบอร์โทรอย่างเดียวเนี่ยพ่อค้าไม่รู้จะขึ้นต้นยังไงนะครับทิ้งหัวเรื่องไว้นิดนึงผมใช้รถวีโก้แชมป์อยู่ครับอยากจะติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์รบกวนโทรกลับที่เบอร์นั้นเบอร์นี้แบบนี้นะครับพ่อค้าจะได้โทรกลับไปลูกค้า อะไรอ่ะวีโก้แชมป์ใช่ไหมครับที่อยากจะติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้โทรจากร้านโปรเจคเตอร์นะครับอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ทิ้งแต่เบอร์โทรพ่อค้าจะโทรไปว่ายังไงนะครับมันขึ้นหัวเรื่องไม่ได้นะครับฝากไว้นิดนึงนะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะครับพ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ